คุณเคยคิดไหมว่าการอยู่บ้านแค่สักพักอาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล ระหว่างกินข้าวฉันบอกว่าจะพักงานอยู่บ้าน แต่คำพูดประชดเพียงไม่กี่คำของพี่สะใภ้ทำให้ทุกอย่างเริ่มผิดปกติ พี่ชายของฉันขว้างกระเป๋าฉันออกจากโต๊ะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้น ทำให้ฉันแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง ทุกเสียงทุกเงาทุกสายตาเหมือนล้อมรอบฉันอยู่ คุณพร้อมหรือยังที่จะพบกับความลึกลับและความตึงเครียดที่อาจทำให้คุณขนลุกตั้งแต่เริ่มจนจบ ระหว่างกินข้าวฉันบอกว่าจะพักงานอยู่บ้านสักพัก บรรยากาศในบ้านเงียบสงัด เสียงช้อนส้อมกระทบจานดังก้องในห้องกินข้าว พี่สะใภ้ประชดฉันว่า คำพูดนั้นเหมือนมีมีดเฉือนใจ ฉันรู้สึกตัวชาไปทั้งตัว กลิ่นอาหารอบอวลแต่กลับทำให้ฉันรู้สึกอึดอัด สายตาของพี่ชายจับจ้องฉันแน่น ความเงียบลึกลงไปในห้อง จู่ๆเขาขว้างกระเป๋าฉันออกจากโต๊ะ กระเป๋ากระแทกพื้นเสียงดังสนั่น เศษของสิ่งของในกระเป๋ากระเด็นไปทั่ว หัวใจฉันเต้นแรงเหมือนจะกระเด็นออกจากอก ฉันพยายามลุกขึ้นแต่แขนชาเหมือนมีก้อนน้ำหนักกดทับ สายตาของพี่สะใภ้เย็นชาและหัวเราะเบาๆ ความอึดอัดขยายตัวเหมือนควันหนาทึบ เสียงลมหายใจของทุกคนในห้องชัดเจนเกินไป ฉันรู้สึกว่าตัวเองถูกล้อมรอบด้วยความตึงเครียด ทุกคำพูดทุกการกระทำล้วนแทงใจฉันอย่างไม่ปราณี แต่ทันใดนั้นเสียงประตูด้านหลังดังขึ้น ใครบางคนเข้ามาในห้อง ความตึงเครียดแผ่ขยายจนแทบหายใจไม่ออก ฉันยังไม่รู้ว่าเหตุการณ์จะไปจบที่ตรงไหน ทุกสายตาจับจ้องฉันอย่างรอคอย ฉันรู้สึกถึงความไม่แน่นอนที่เย็นเยือกไหลผ่านร่าง ประตูเปิดช้าๆมีเงาใครบางคนยืนอยู่ด้านหลัง แสงจากไฟเพดานสาดลงบนใบหน้าทำให้ฉันมองไม่ชัด ฉันพยายามรวบรวมความกล้าแต่เสียงหัวใจดังก้องในหู พี่ชายของฉันยังจับจ้องฉันเหมือนกำลังอ่านความคิด พี่สะใภ้ยังคงยิ้มเย็นชาแต่ครั้งนี้ดวงตาเต็มไปด้วยความหมายบางอย่าง เงาของคนที่เข้ามาค่อยๆเคลื่อนมาทางโต๊ะอาหาร ฉันสังเกตเห็นมือของเขากำบางสิ่งไว้แน่น กลิ่นอับบางอย่างลอยเข้ามาในจมูก ฉันอยากจะลุกหนีแต่ขาเหมือนถูกตรึงติดพื้น ทุกสิ่งรอบตัวฉันเริ่มหมุนวนเหมือนอยู่ในฝันร้าย เสียงกระเป๋าที่กระแทกพื้นยังดังก้องอยู่ในหัว ฉันเห็นของบางอย่างหล่นจากมือคนที่เข้ามา มันเป็นซองจดหมายเก่าที่มุมฉีกขาด จดหมายสีเหลืองเก่ากระจายอยู่บนพื้น ตัวหนังสือที่เขียนด้วยลายมือคดเคี้ยวทำให้ฉันขนลุก สายตาของทุกคนในห้องจับจ้องไปที่จดหมาย ฉันกลืนน้ำลายลงคอแล้วค่อยๆก้าวไปใกล้ มือของฉันสั่นจนแทบควบคุมไม่ได้ ฉันหยิบจดหมายขึ้นมาอ่านอย่างระมัดระวัง ตัวอักษรบนกระดาษเหมือนพูดกับฉันเอง ข้อความหนึ่งชัดเจนเกินไปทำให้ฉันสะดุ้ง ฉันรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับคุณ เสียงหัวใจฉันเต้นแรงเหมือนกำลังจะระเบิด ฉันพยายามละสายตาแต่ทุกคำยังคงวงเวียนอยู่ในหัว พี่สะใภ้ยิ้มราวกับรู้ว่าอะไรบางอย่างถูกเปิดเผยแล้ว พี่ชายยังคงเงียบแต่มือข้างหนึ่งยังคงยื่นออกไปเหมือนพร้อมจะหยิบอะไร ความเงียบในห้องหนาทึบเกินกว่าที่ฉันจะหายใจ แล้วจู่ๆแสงไฟก็ดับลง ความมืดครอบงำทุกอย่าง ฉันรู้สึกถึงลมหายใจร้อนๆใกล้ใบหน้าของฉัน เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นรอบตัว คุณคิดว่าคุณปลอดภัยหรือ ฉันถอยหลังชนเก้าอี้เสียงไม้ขูดพื้นดังสนั่น ฉันพยายามควบคุมตัวเองแต่มือสั่นเกร็ง จู่ๆไฟสว่างกลับมา ทุกสิ่งเหมือนเดิม แต่สิ่งหนึ่งหายไป กระเป๋าที่พี่ชายขว้างออกไปหายไปอย่างลึกลับ จดหมายที่ฉันถืออยู่เริ่มขยับราวกับมีชีวิต ตัวหนังสือบนกระดาษเริ่มเปลี่ยนรูป มันเขียนว่าคุณไม่ควรอยู่ที่นี่คนเดียว ฉันรีบวางจดหมายลงแต่มันกลับกระเด้งขึ้นอีก พี่สะใภ้หัวเราะเบาๆราวกับสนุกกับความกลัวของฉัน ฉันรู้สึกตัวร้อนเผาจากหัวจรดเท้า ความรู้สึกเหมือนมีใครบางคนจับจ้องฉันจากมุมห้อง ฉันมองไปรอบๆแต่ไม่มีใครอยู่ แล้วฉันได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง คืนนี้ไม่มีใครปลอดภัย ฉันถอยหลังไปชนโต๊ะอีกครั้ง อาหารบนโต๊ะสั่นไหวราวกับมีมือ invisible จับมัน ฉันก้มลงมองพื้นเห็นเงาของตัวเองบิดเบี้ยวไปกับเงาของใครบางคน หัวใจฉันแทบหยุดเต้น ทุกอย่างเงียบสนิทจนกระทั่งเสียงกระเป๋ากระแทกพื้นดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่มีใครอยู่ใกล้ ความรู้สึกเย็นยะเยือกไหลเข้าทุกเส้นเลือด ฉันรู้ว่าเหตุการณ์นี้ไม่ได้จบลงง่ายๆ สายตาของฉันจับจ้องไปที่ประตู แต่ประตูปิดแน่นไม่สามารถเปิดได้ และเสียงกระซิบก็เริ่มดังขึ้นอีกครั้งรอบตัวฉัน ฉันพยายามหายใจลึกๆแต่ลมหายใจเหมือนถูกบีบอัด ทุกอย่างรอบตัวเริ่มหมุนวนเหมือนกับว่าฉันติดอยู่ในฝันร้าย ฉันตระหนักได้ว่าในบ้านหลังนี้ไม่มีใครปลอดภัย และฉันก็ไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนต่อไป ฉันยืนตัวแข็งอยู่กลางห้อง สายตาพยายามมองรอบตัวแต่ความมืดบางส่วนยังคลุมเงาทุกสิ่ง เสียงกระซิบเริ่มดังชัดเจนขึ้นเป็นหลายเสียงพร้อมกัน ฉันพยายามจำทิศทางแต่เหมือนเสียงมาจากทุกมุม หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบแตก ฉันรู้สึกว่ามีสายตาลึกลับจับจ้องฉันทุกวินาที มือเย็นเฉียบสัมผัสไหล่ฉันโดยไม่เห็นใคร ฉันสะดุ้งตัวถอยหลังแต่ชนเข้ากับกำแพง ประตูด้านเดียวที่ฉันคิดว่าจะหนีปิดสนิท จดหมายที่ฉันถืออยู่เริ่มขยับอีกครั้ง ตัวอักษรบนกระดาษเรียงตัวใหม่ คุณคิดว่าพักอยู่บ้านเพียงสักพักคุณคิดผิดแล้ว ฉันกลืนน้ำลายไม่ลง สายตาฉันมองไปที่พี่สะใภ้เธอยังยิ้มเย็นชาแต่ร่างกายเหมือนแข็งค้าง พี่ชายของฉันยืนเงียบมือยังยื่นออกไปแต่ตอนนี้เหมือนเขาไม่ได้อยู่คนเดียว เงาที่ฉันมองเห็นรอบตัวเริ่มขยับไม่ใช่เงาธรรมดา มันบิดเบี้ยวเหมือนเงาของสิ่งมีชีวิตที่ไม่ควรมีอยู่ ฉันพยายามก้าวถอยหลังแต่เท้าราวกับติดกับพื้น ทุกเสียงรอบตัวเริ่มสลับกันดังและเงียบ ฉันได้ยินเสียงหัวใจตัวเองดังชัดเกินกว่าปกติ แล้วฉันเห็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ฉันแทบกรีดร้อง กระเป๋าที่ถูกขว้างหายไปเมื่อครู่กลับปรากฏอยู่บนโต๊ะอีกครั้ง แต่คราวนี้กระเป๋าเปิดเอง สิ่งของในกระเป๋าลอยขึ้นกลางอากาศ และมีแสงสีแดงเจิดจ้าออกมาจากซอกกระเป๋า เสียงหัวเราะที่เย็นชาก้องในหูฉัน ฉันหันไปมองพี่สะใภ้แต่ใบหน้าเธอเริ่มเปลี่ยนไป ดวงตาของเธอเป็นสีดำสนิทไม่มีดวงตาใดสะท้อนแสง เธอยิ้มแต่รอยยิ้มนั้นแหลมคมเหมือนมีด พี่ชายยังคงเงียบแต่เงาของเขาขยายใหญ่จนเต็มห้อง ฉันรู้สึกว่าตัวเองถูกล้อมรอบ ลมหายใจร้อนราวกับไฟพุ่งเข้ามาที่ฉัน ฉันพยายามตะโกนแต่เสียงไม่ออก ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มสั่นไหว จดหมายกระเป๋าเสียงกระจกทุกสิ่งราวกับมีชีวิต และทันใดนั้น แสงสว่างจ้าแผ่กระจายจากกระเป๋า ฉันถูกผลักถอยหลังจนล้มลง เมื่อฉันลืมตาอีกครั้ง ทุกอย่างกลับเงียบสงัด แต่บ้านเหมือนเปลี่ยนไป ผนังเก่าๆเริ่มแตกร้าว และบนฝาผนังมีตัวอักษรสีแดงเขียนอยู่ คุณอยู่กับพวกเราแล้ว ฉันลุกขึ้นยืนมือยังสั่น ประตูบ้านเปิดเองอีกครั้ง และฉันได้ยินเสียงกระซิบที่เย็นเยือก ไม่หนีไปไหนแล้วคืนนี้คุณจะรู้ว่าการพักอยู่บ้านสักพักนั้นเป็นฝันร้ายที่เริ่มขึ้นแล้ว ฉันก้าวถอยหลัง แต่เท้าเหมือนติดอยู่กับพื้นอีกครั้ง ทุกสายตาจับจ้องฉัน ทุกเสียงกระซิบสะกดฉันให้อยู่กับที่ ฉันรู้ตัวว่าคืนนี้ไม่มีใครรอดจากสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ฉันยืนตัวแข็งอยู่กลางห้อง ทุกสิ่งรอบตัวสั่นไหวราวกับโลกกำลังสลาย เสียงหัวใจตัวเองดังก้องอยู่ในหูจนแทบระเบิด แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือความเงียบที่ตามมาหลังเสียงกระซิบ ฉันหันไปมองพี่สะใภ้ ใบหน้าของเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ดวงตาดำสนิทเหมือนไม่มีชีวิต รอยยิ้มของเธอแหลมคมจนฉันขนลุก พี่ชายของฉันยังยืนนิ่ง แต่เงาของเขาขยายใหญ่จนครอบคลุมพื้นห้อง ผนังบ้านเริ่มสั่นสะเทือน แสงไฟสลัวกระพริบไปมา ฉันมองไปที่กระเป๋าอีกครั้ง สิ่งของภายในลอยขึ้นกลางอากาศ และมีแสงสีแดงร้อนแรงพุ่งออกมา มันเหมือนเรียกฉันเข้าไป ฉันพยายามถอยหลังแต่เท้าฉันติดกับพื้น กระเป๋าเปิดกว้างมากขึ้น สิ่งของภายในเริ่มหมุนวนรอบตัวฉัน เสียงกระซิบดังขึ้นทุกทิศทาง คุณหนีไปไหนไม่ได้แล้ว ฉันพยายามตะโกนแต่เสียงไม่ออก ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มรวมตัวเป็นร่างเงาดำขนาดมหึมา มันเคลื่อนเข้าหาฉันอย่างช้าๆแต่มั่นคง ความเย็นเยือกไหลเข้าทุกเส้นเลือด หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบระเบิด ฉันมองไปรอบตัว ประตูหน้าบ้านปิดสนิท หน้าต่างปิดแน่น และทุกสิ่งราวกับไม่เคยอยู่ในโลกเดิมอีกต่อไป จดหมายที่ฉันถืออยู่เริ่มพับตัวเอง ตัวอักษรบนกระดาษเปลี่ยนเป็นข้อความใหม่ คืนนี้คุณจะไม่ออกไปไหนอีก ฉันพยายามวิ่งแต่เท้าเหมือนถูกตรึง เงาดำรอบตัวขยายใหญ่ขึ้น เสียงหัวเราะเย็นชาของพี่สะใภ้ก้องอยู่รอบหู ฉันรู้สึกว่าตัวเองกำลังลอยขึ้นจากพื้น และทุกสิ่งรอบตัวค่อยๆหมุนวนราวกับอยู่ในฝันร้าย ฉันเห็นภาพพี่สะใภ้และพี่ชายซ้อนทับกัน ร่างของพวกเขาเริ่มเบลอ และในเงาฉันเห็นร่างของคนอื่นๆอีกหลายคน พวกเขาไม่มีหน้าตา แต่ดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความว่างเปล่า ฉันพยายามกรีดร้องแต่เสียงยังไม่ออก กระเป๋าลอยขึ้นเหนือศีรษะฉัน แสงสีแดงสว่างจ้าเหมือนจะกลืนฉันเข้าไป ทุกสิ่งรอบตัวฉันเริ่มละลาย บ้านเริ่มบิดเบี้ยวเป็นรูปทรงประหลาด เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คุณคิดว่าจะปลอดภัยเพราะอยู่บ้าน แต่ตอนนี้คุณเป็นส่วนหนึ่งของเราแล้ว ฉันรู้สึกถึงมือเย็นเฉียบจับเข้าที่แขน แรงดึงดึงฉันเข้าไปกลางกระเป๋า ฉันพยายามต่อสู้แต่เหมือนตัวเองกลายเป็นน้ำ ความมืดล้อมรอบฉันจนมองอะไรไม่เห็น แล้วฉันได้ยินเสียงเดียว เสียงหัวใจของฉันเอง มันเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิดออกมา ทุกอย่างหยุดชะงัก แล้วความเงียบก็ดำดิ่งลึกที่สุด ฉันรู้ว่าจากนี้ไปไม่มีทางหนีอีกแล้ว ฉันหลับตาลงแล้วปล่อยให้ความมืดครอบงำ หัวใจยังเต้นแรงแต่ฉันพยายามหายใจลึกๆ แสงสีแดงจากกระเป๋าค่อยๆจางลง ร่างของพี่สะใภ้และพี่ชายกลับคืนสู่รูปร่างปกติ ความเงียบเข้ามาแทนที่เสียงกระซิบ ฉันนั่งลงบนพื้นมือยังสั่นไม่หยุด บ้านกลับคืนสู่ความสงบเหมือนเดิม แต่ฉันรู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งเปลี่ยนไป กระเป๋าอยู่ตรงหน้าฉันแต่ไม่ขยับไม่ลอย จดหมายเก่าที่ฉันถือไว้กลับเรียบง่ายไม่มีข้อความน่ากลัว ฉันสูดหายใจลึกๆแล้วลุกขึ้น ออกจากห้องกินข้าวเดินผ่านประตูไปยังห้องนั่งเล่น ทุกสิ่งยังอยู่ที่เดิมแต่สายตาของฉันจับจ้องทุกมุมบ้าน ฉันรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้จะติดอยู่ในความทรงจำตลอดไป และแม้ว่าบ้านจะสงบแต่ฉันก็ไม่อาจลืมความรู้สึกถูกจับจ้องถูกล้อมรอบ ฉันนั่งลงหน้าต่างมองออกไปยังท้องฟ้า พระอาทิตย์ขึ้นเบาๆ แสงสว่างอ่อนๆทักทายวันใหม่ ฉันอมยิ้มเบาๆ แม้ทุกอย่างจะกลับสู่ปกติแต่ฉันเรียนรู้ว่า บางครั้งความสงบอาจซ่อนความลับที่เราไม่ควรค้นหา และบางเรื่องดีกว่าปล่อยให้มันอยู่ในความมืด ฉันถอนหายใจอีกครั้ง แล้วเดินไปทำงานบ้านอย่างระมัดระวัง สายลมเบาๆพัดผ่านหน้าต่าง และฉันรู้ ว่าคืนนี้ฉันจะนอนหลับได้อย่างปลอดภัย อย่างน้อยก็ชั่วคราว